ความเดิมตอนที่แล้ว
โอ้โหดูเพลงดิน้อง alert มากน้องตามแบบเช้าเช้าเพลงคืออันดูนะโอเคแบบเจ้าเจ้ามา129นี่ไงเห็นไหม full combo ครับผม
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสยองครับผม newzkung game Deemo นะครับผมอยู่กับโลลิหัวกลมและก็ห้องใหม่ๆอีกมากมายตอนนี้ต้นไม้ก็โตเรื่อยๆจริง ตามไอ้ story จริงนะโตแค่ไหนก็เท่านั้นในหน้าแรกนี่นะครับผมโตเท่านี้เราจะยังไม่ถึงหน้าต่างนะผมต้องโตต่อไปเรื่อยๆโตแค่ไหนกันแน่ก็มาชมกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมมาผมพยายามที่จะเผื่อดูนะผมเพราะว่ามันมีอีกอันหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวโอเคไม่ได้ขึ้น7นะผมแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันขึ้น ทับ1โอเคอุ้ยตั้งนานแล้วเนี่ยโอเคแล้ว
この木の枝に
โอ้ยผลไม้ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ แต่มันสูงเกินไปหนูหยิบเอื้อมไม่ถึงอ่ะพี่ดิ <laughs> พี่ deemo พี่คิดจะช่วยหนูบ้างไหมที่หนูแบบว่าสูงไม่พอเนี่ย นี่ไงช่วยว่ะเอาทีนี้ช่วยเว้ย อ๋อต้องคุยเสร็จแล้วไปคุยเลยป่ะอ๋อแต่แล้วเนี่ยได้แล้ว ผลสีเหลืองนะครับผมอุ้ย อ๋อฮอโดนี่ไงได้อันนึงอ๋อ แล้วไปไหนน้องกินเหรอ <laughs> น้องเอาไปแล้วคนนี้ให้นะคะ โน้ตใหม่ค่ะโน้ตใหม่ เดี๋ยวสิว่าเพลงอะไรเพลงหนึ่งอันนี้อุ้ย Dawn of the Ruin นะครับผมโอเค ลุงสางแห่งซากปรักพังนี่นะผมมีตัวอะไรไม่รู้นั่นเองนะผมแพะมีปีกใช่ไหมเนี่ยปีกในข้างหลังเห็นไหมเขียวๆเป็นปีกนะผมขาวๆเขียวๆ โอเค น่าสนใจ นั้นแปลว่าเกิดเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ผมเดานะอาจจะต้องกดตรงขวดก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปคุยกับ ลุง deemo <laughs> ตอนแรกเรียกพี่ผมว่าเรียกลุงดีก่อนนะเนี่ยมันไม่พูดขนาดนี้แล้วเราต้องเรียกให้เขาว่าเห็นใจแล้วเปลี่ยนฐานะใหม่แน่นอนโอเค ลองดูนะผม ตรงนี้เนี่ยขวดข้างบนนะเงยหน้ามองก่อนนะผม สูงเกินเอื้อมไม่ถึงหนูเป็นแค่โลลิน้อยๆแก โอเคไปลุง
届かない。
ช่วยด้วยนะลุงโอเค แต่ปะลุงไม่ช่วยอ่ะรอบเนี้ย ไหมรอบนี้ลุงไม่ช่วยเราอ่ะ จะดูหน้าน้องเนี่ย <laughs> ดูไม่ได้น้องซูมเข้าหน้า <laughs> รัวๆ
この円盤、ーブルの真ん中のへこんでるところに
อ๋อนี่ไงเพจเมื่อกี้ที่เราตรงนั้นโดมาตรงนั้นเอามาใส่นี้ได้อ๋อโอเคโอเคโอเค
ぴったりかも。
เออว่ะจริงด้วย อ๋อ ข้างหลังมันก็มีแบบนี้อ๋อหน้ากากเหมือนกันโอเคโอเคน่าสนใจ อุ้ย แล้วก็เปิดโอเคเป็น8วงนะครับผม อุ้ยกดแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมมันมั่ว puzzle ดูเจอเฉย อุ้ยหมุนได้เปลี่ยนตำแหน่ง มีเมล็ดพันธุ์มีรังมีเอ มีเครื่องเสียงอ๋อ
すごい。仕掛けテーブルだ。
เจ๋งมาเลยอ่ะมันหมุนโต๊ะได้ด้วยอะแก
テーブルのいろんなところが動かせるようになった。
ตอนนี้ทุกส่วนหมุนได้แล้วนะ
テーブルの円盤。よく見るといろんな絵が彫られてるみたい。
อ๋อตาม pattern โอเคโอเคเดี๋ยวนะมันถ้าสมมตินี้เราดึงอ๋อแล้วก็หมุนอ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว ตรงกลางนี้หน้ากากอยู่ฝั่งนี้เหรอใช่ไหมโอเคคือต้องเรียงตามฝั่งแหละเช่นตัว A อะไรเงี้ยได้ไหมนี่ตัว A นี่เห็นไหมตรงเนี้ย A นะครับผม แล้วก็อย่างเช่น ไออย่างอื่นมีอะไรวะจะว่าลืมมีหน้ากากประตูมีผีเสื้อ มีเมล็ดพันธุ์โอเคต้นนู้นไงแล้วก็ รังก็คือตรงนี้อ๋อตัว A ก็คือตรงนู้น แล้วก็เครื่องเสียงคือตรงนู้นโอเค แล้วก็ดอกไม้คือน่าจะตรงเนี่ยตรงไอ้ลิ้นชักนะของข้างๆเครื่องเสียงโอเคหน้ากากคือตรงนี้ใช่ไหมประตูก็คือน่าจะประตูคือประตูไหนวะ อ๋อใช่ประตูรูปภาพนี่ไงรูปภาพที่มีเนี่ยทิศทางต่อไปโอเคโอเคโอเค แล้วก็ผีเสื้อ คือตรงไหนวะเฮ้ยจะว่าไปไหนนะข้างบนนี้เห็นปะไอ้ตรงขวาบนมันกีบมันหายด้วยวะ <laughs> ใช่ไหมแปลกๆเดียวโอเคน่าสนใจนะผมประเด็นตรงนี้เกี่ยวอะไรป้ามันจะมีหน้ากากอยู่นี่เนี่ยหนึ่งตำแหน่งนะผมตำแหน่งหน้ากากอยู่ตรงแบบว่าหัวมุมตรงนี้นะผมไม่ได้ชี้ลูกศรด้วยน่าจะใบ้เรื่องตำแหน่ง ไอ้ตรงหน้ากากกลางใช่ไหมแล้วก็มันจะมีหน้ากากอีกอันนึงตรงนี้ด้วย ถ้าเราหมุนโอเคหมุนก็คือปุ่มโอเคปุ่มนี้หมุนได้ เริ่มจากอันนี้ก่อนนะผมให้หน้ากากมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันก่อนแล้วกันนะผมก็คือตรงเนี้ยเรากดไปกันนะโอเคดันเลยให้มันล็อกก่อนโอเคอ๋อมึงเก็ตแล้วตัวที่มีซิ่งมันคือนี่ไงไอตัวอันนี้อ๋อ ข้างหน้ากากนี่ไงโอเคจากหน้ากากไปทางเนี้ยจะเป็นตัวดอกไม้นี่อ๋อเออแล้วก็ฝั่งนี้ วิ่งอะไรหนังสือเหรอโอเคนี่ไม่เคยเห็นนะโอเคหนังสือนี้ มีบางอย่างนี้ก็ได้โอเคโอเคโอเค
全部この部屋と関係しているメモみたい。
โน้ตเกี่ยวนี่ไงเกี่ยวกับเรื่องห้องนี้
誰が書いたんだろう。
ใครเขียนกันแน่นะ ก็แกดูบนซ้ายเห็นไหมจะมีเหมือนเป็นล็อกๆนี่นะผมแบบว่าน่าจะพอดีกับตัวหมุนเนาะแล้วก็ทางขวามีแบบวันที่จันทร์อังคารพุธนะครับผม ไปต่อก็
4 つの窓、
หน้าต่าง 4 บานรูปปั้น
3 つの彫刻。
3นี่ไง
これは何の記録？
โอเคจำนวนคือ 7นั่นเองนะผมแล้วก็หน้ากากใช่ไหม status cabinet เหมือนกับทุกอย่างถูกวางไว้แหละนะผมให้จำนวนพอดีโอเค เข้าใจ ก็มันคำใบ้แหละผมว่าเป็นคำใบ้เนาะอ๋อตอนนี้หน้ากากฝั่งนี้โอเคจะว่าไปมันก็ตรงโอเคตรงนี้ไงเออว่ะตรงนี้เลยโอเคจะว่าไปตอนหมุนแล้วหน้ากากตรงนี้ใช่ไหมพอดีเลยโอเคล็อกนี้งั้นล็อกนี้ก็เป็นตัวดอกไม้ขาดล็อกนี้จะเป็นตัวรูปภาพล็อกนี้เป็น A อยู่ข้างๆกันแล้วต้นไม้ โอเคเอาว่าเดี๋ยวลองกันนะผมอ่ะอย่างนี้ก่อนนะกันนะขอเคลียร์อันที่เรารู้แล้วนะผม
きっと仮面の印なん。
เนาะ โอเคก็คือดอกไม้อยู่ข้างๆก็คืออันตรงนี้น่าใช่เนาะโอเคอยู่แล้วอ่ะ เสร็จแล้วก็ อันข้างๆก็อันนี้ถูกแล้วโอเค ติดต่อกันเลยโอเคโอเคก็ข้ามเลยนะแล้วก็เดี๋ยวต้องเอาตัว A มาข้างๆก่อนก็คือเดี๋ยวหมุนที่หนึ่งอ่ะก็คือ A อันนี้ฮะโอเคหมุนขึ้นมานี้เสร็จแล้วปั๊บข้างๆ A อันนี้จะเหลือเครื่องเสียงรังนกต้นไม้กับผีเสื้อนะครับผมเดี๋ยวผมขอหมุนไปฝั่งตรงข้ามก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้อยู่ซีกนี้มันไม่มีอยู่แล้วโอเค เอาเป็นประมาณนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวค่อยดูทีหนึ่งอ่ะออกกันนะผมเพื่อความชัวร์โอเคเช็คดูก่อนนะผมนี่ดอกไม้อยู่ฝั่งนี้นี่ไงตรงนะ หน้ากากฝั่งนี้ตรงไอตัว รูปตรงนี้ก็ตรง A ก็ถือว่าตรงเนาะเพราะว่ามันก็ตรงข้างๆนี้ต้นไม้ A มันเดี๋ยวนะผมงงตรงนี้ว่า A อยู่นี่แหละเนาะมัน A มันอยู่ข้างๆนี้ ต้นไม้มันเลยดูไม่ตรงนะครับผมเราย้ายต้นไม้ได้ปะ
かわいい目。
ไม่ได้ใช่ไหมโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรเลยตุ๊กตาอุ้ย
霧が濃くて
ได้เหรอ หมอกหนา
何も見えない。
เริ่มเห็นอะไรเลยโอเคกดได้แต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะผม
窓の外は風が強いみたいだね。
เหมือนจะมี ลมถ้าเกิดว่าอุ้ย เอ้ามีลมเหรอ เอาเปิดอยู่เอาเปิดอยู่เนี่ยอุ้ยอะไร อ๋อเป็นหน้าต่างที่เปิดอยู่แล้วโอเคใช่ใช่เปิดอยู่แล้วแล้วมันมีลมผ่านมาแน่นอน
外はす
ข้างนอกหนาวเฉย
ごく寒そう。
รังอยู่เนี่ยประเด็นคือรังนี่นะผม รังต้นไม้รังโอเค แล้วเครื่องเสียงผมรู้ตำดับนะตรงเนี้ยประเด็นคือผีเสื้อไหนวะอุ้ยเอ้า มาไงวะ อะไรเนี่ย
あ、
โอ้ไม่นะแตกเอ้าแตกอ๋อลม
ガラスが割れちゃった。飛んだら怪我しちゃう。
อ๋อลมเมื่อกี้ทำให้มันแตก
掃除道具を探そう。
เหยียบคงแย่แน่ๆเลยอ่ะ โอเคต้องกัดปัดปาดก่อนนะผมต้องหาไม้กวาดมาตัดกลางก่อน
あ、ガラスが割れちゃった。
อุ้ยอะไร
ああ。
อุ้ยเอาเดินเจออะไรด้วย ผมเจออะไรใหม่เต็มเลยเนี่ย
床のタイルが裏返った。
จู่ๆก็พลิกด้านเฉยเลยอ่ะ ลูกศรหรือเปล่าเนี่ยหรือใบไม้วะแล้วลองเดินฝั่งนี้ดิ โอ้นี่ไงอู้ โอ้ โอเคโอเคโอเคเจออะไรเยอะเลย โอเคอุ้ยเจอเฉยงงนะเนี่ยนี่ puzzle นี่ไม่คาดฝันมาก่อนนะโอเคโอเคโอเคลองเดินดูกันนะผมมันมีอะไรกันแน่ ไปเรื่อยเลย นำทางไปเรื่อยๆเลยครับผม โอเคครบแล
こんな仕掛けがあるなんて。
้ว มี puzzle ไม่ดันพื้นเหรอเนี่ย <laughs> อันนี้มันเดินงงๆนะผมสุดมาเจอ puzzle ที่แบบไม่รู้เกี่ยวข้องกับอันที่เราคิดไหม เพลง Angelic Sphere นะผมโอเค Collection 1โอเคแล้วก็หายไปแล้วเรียบร้อย โอเคพวกนี้ไม่เกี่ยวนะโอเคมันแค่ puzzle อีกอันหนึ่งเพิ่มมานะ ผมหาผีเสื้อไม่เจออ่ะทุกคน โอเครูปภาพข้างบนมีอะไร
この窓、
หน้าต่างนี้เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะนี่ไงมันจะมีเนี่ยตัว A ใหญ่ๆนะผม A ชัดเจนแล้วก็ต้นไม้รูปภาพแล้วก็หน้ากากนี่ไงเด่นมากเลยโอเค
この絵は
มี
何を意味してるのかな。
เปียโน ความหมายคือกันแน่นะรูปภาพนี้
この絵は
มาเหรอ นี่ผีเสื้อข้างบนโอเคเห็นแล้ว
何を意味してるのかな。
โอ้โห
この絵は
โอเค
何を意味してるのかな。
get แล้วนะผมเห็นตำแหน่งทุกอย่างแล้วตอนนี้นะผมที่เหลือก็คือน่าจะเราเรียงนะถูกเนาะ
この絵は
ถ้าเราเรียงดีๆโอเค โอ้โหก็ว่าอยู่ผีเสื้อกันไหนกันแน่ โอเคสุดก็คือสุดตอนนี้คือผีเสื้อตรงนี้ผีเสื้อเครื่องเสียง รังนก แล้วก็เม็ดพันธุ์เนาะ ใช่ไหม อาจจะตำแหน่งอาจจะเอียงเบี้ยวๆหน่อยแต่น่าจะใช่
仮面の印がこのテーブルの仕掛けを動かす。
มันแค่ต้องเรียง จากหน้ากากแหละเนาะอันอื่นจะไม่เป๊ะก็ได้
なんでここに仮面の印があるんだろう。
ใช่ไหม คิดว่างั้นนะโอเคเพราะงั้นข้างๆ A จะเป็นต้นไม้นี้ก็คืออันบนนี้ R แล้วก็ต่อด้วยลัง โอเคเสร็จแล้วที่เหลือก็หมุนอันนี้ไปนี่ก่อนเอาเครื่องเสียงมาก่อนนะผมสุดท้ายผีเสื้อนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่ามันต้องอยู่ตรงกลางไหมหรืออยู่ข้างนอกกันแน่แต่น่าจะตรงกลางเนาะ โอเค น่าจะได้นะ นี่ไงได้แล้ว ฮ่อปริศนาไม่ได้ยากนะผมแต่ต้องอุ้ยดูอะไร
不思議な記号が浮かび上がった。
มีโผล่มาใหม่เป็น
何を意味してるんだろう。
กลีบดอก A ผีเสื้อแล้วก็ตรงนี้ไม่ได้แล้วโอเค รูปภาพนี่นะผมกลีบดอก A ผีเสื้อรูปภาพ น่าสนใจ กลีบดอกก็คืออันบนนี้ แล้วไง อ๋อนี่ปะโอเคโอเคโอเครู้แล้วแล้ว ก็เราต้องจำตำแหน่งเนาะกลีบโอเคกลีบดอกคือข้างๆหน้ากาก A คือตรงนู้นผีเสื้อคือ ข้างๆอีกทีนึงโอเคโอเคมันอยู่รอบๆหน้ากากหมดเลยโอเคโอเคโอเค น่าจะได้ ก็ กลีบดอกคืออันนี้ ใช่ปะน่าใช่นะโอเค A คืออันนี้ผีเสื้อคืออันนี้รูปภาพคืออันนี้
開いた。
เปิดแล้วนั่นแหละอู้นี่ไงอันลับที่สองเนอะผมเจอลับแล้วก็ผมแต่ละอัน อู้สวยมีดนตรีด้วยข้างในอ่ะว้าวผมเก่งนะผมบอกทูไม่ได้ดูนะ
出てきた。
ตัวอย่างออกมาแล้วอ่ะ สวย อุ้ย ลงหัวกลมมาด้วย deemo ดูนี่สิคะ อุ้ยเด้งมาด้วย กลับเป็นรูปเดิมแล้วพอเราแก้ puzzle ได้วางตรงกลางหรือเปล่าหรือไม่เกี่ยว หรือแค่บอกว่าแก้ได้แล้วก็ช่างมันอันนี้ไปใช้ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเราผ่าน puzzle มานะผมเจงอุ้ยมิราอินะผมนี่ไง golden sheep จริงด้วยโอเคน้องแมว Music in the table นะผมบท เพลงในโต๊ะนั่นเองนะผม
には
ไม่มีอะไรพิเศษในนี้แล้วนะครับผม
変わったものはないな。
นี่เหลือแต่แค่ต้องหาไอ้ที่ปัดกวาดตรงนี้นั่นเองนะแล้วก็หาไฟฉายไปต่อแล้วก็หากุญแจไขอันนี้ <laughs> ได้ข่าวไม่น้อยนะแล้วก็ข้างล่างอีกตรงนี้ไอ้ตู้อันนั้นพังอีกอุ้ย ต้องไปสลักอันนี้คืออะไร อ๋อไม่มีแล้วน่าจะเป็นแค่สลักไอ้ดอกไม้เฉยนะ <laughs> โอเค แล้วก็อีกตรงนี้มองอะไรปะ
あなたが帰らなければ、
ถ้าไม่อยากไปกลับไปแล้วก็
ディーモもずっとここにいるの？
อยู่กับ Deemo ต่อไปตลอดกาลได้ไหมล่ะ
何でもない。
เปล่าหรอกแค่ถามเฉยๆนะ
聞いてみただけ。
อยากอยู่ต่อไปนะคะแต่ขอ raccoon หน่อยได้ไหมคะขอตังค์ด้วยค่ะถ้ามีตังค์จะอยู่ยาวๆได้ค่ะ โอเคคือก็ต้องชี้ได้แล้วเนี่ยแล้วก็ Rune Light เหรอ Rune Light มันคืออ๋อไอที่เราได้ไอเหยียบแสงที่พื้นใช่ไหมตอนห้องนี้เนาะ ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่กันแน่นอนเอาว่าได้เพลงเพิ่มแล้วเดี๋ยวไปเล่นเพลงต่อแล้วกันนะผม ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรใหม่แล้วเนาะที่เราเก็บน่าจะ ค่อนข้างครบแหละนะครับผมเว้นแต่จะมีห้องเก่าจะมีอีเวนต์เพิ่มเติมอะไรเงี้ย แต่เราอุ้ยอันนี้ไม่มีเหลือใครแล้ว เนี่ยก็อุ้ยเอ้าทำอะไรพี่แกทำอะไรเหรอ ส่องอะไรคะ วันนี้มีอะไรหรือเปล่าแอบฉี่ใช่ไหมเนี่ยคะ อันนี้มีห้องน้ำเข้าใจได้นะคะเราสบายเลยค่ะเราเล่นเพลงต่อนะโอเค มารอบนี้เพลงใหม่มีเท่าไหร่4หรือ3วะจำไม่ได้แล้ว นี่ไงอัน Angelic Sphere Easy 3นะผมดูแล้วน่าจะยากแน่ๆแต่เราจะลองดูนะผมเอาว่า3ขึ้นไปผมจะไม่เก็บ perfect นะเพราะว่ามันไม่ได้ โอเค เป็นแบบโอ้ เริ่มมาลากเลยเหรอ ว้าว เพลงเน้นกราดนะกราดซึ่งมันดีสำหรับ PC ผมว่าเพราะว่ามัน เป็นตัวฟรีให้เราอะเนาะ โอเคกราด กราดไปกราดมา ผมว่าแต้ม PC ดีนะโอเค อันนี้เล่นในมือถือน่าจะยากกว่า ให้ผมเดากราดไป โอเค ถือว่าไม่ยากเพราะว่ามันมีกราดเยอะนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้ตำแหน่งคือ3อันใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โหยาก ยากอยู่ โอ้ผ่านแล้วถ้ามันไม่เป็นไรปล่อยไปเลย โอ้โหรุ่นมันที่จะโอ้โหสองเยอะสองเยอะสองเยอะเกินไปสองเยอะเกินไปเดี๋ยวสองเยอะเกินไป งงอ่ะงงมันโห งงเลยอ่ะแกแบบลากบ้างไม่ลากบ้างนะผมไม่รู้แล้วอะไรเกิดอะไรขึ้นทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ พอใจแล้วแหละนะครับผมมันยากจริงนะครับผม โอเค ก็78.9ได้ 0.73 นะผม ยังไม่พอโอเคตอนนี้น่าจะ20 เมตรแล้วเนาะทีละ5ทีละ5ไปเรื่อยๆนะครับผมจัดไปต่อโอเคต่อไปเพลงนี้นะผม Walking by the Sea นะครับผมน้องโลลินอนดูทะเลสวยงามกว้างใหญ่ เอ็ดมุนฟูเป็นคนเขียนเพลงก็ น่าจะออกแนวทะเลทะเลเนาะแบบว่าชิลๆสบายๆ ไม่ได้หนักหน่วงใช่ไหม <laughs> ไม่แน่ไม่แน่โอเคเวล3ก็น่าจะ ไม่ง่ายนะครับผม จังหวะเริ่มแบบ เหมือน เพลงเต้นรำเบาๆอ่ะแบบเขาเรียกเพลงไอ้เนี่ย จับมือกับคู่แล้วก็เต้นด้วยกันนี่นม <laughs> ก็ไม่ง่ายแล้วนะเพราะมันจังหวะมันมาเยอะแล้วก็ดนตรีมันข้อนี้คือดนตรีมันไม่ค่อยช่วยเราอ่ะตอนรอบที่แล้วที่แบบได้ perfect easy 2คือมันมีดนตรีช่วยให้จำได้ไงอันนี้ผมไม่รู้สึกว่าจังหวะไม่ตรงโน้ตด้วยซ้ำ <laughs> แปลกๆอ่ะดนตรีช่วยไม่ได้เลยนะผมโอเคนั่นเอง โอเครู้สึกว่าเพลงไม่ค่อยมีอะไรแต่เพลงยาว <laughs> ยาวอยู่นะจังหวะโน้ตค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็น easy ที่เนี่ย2071มันโน้ตเยอะนะผมโน้ตมาเรื่อยๆ <laughs> มันเน้นยาวรู้สึกว่านี้มันโอเคเดี๋ยว เฮ้ยเนื้อเรื่องต่อเหรอโอเคเนื้อเรื่องต่อด้วยนะผม17 เมตรก็มีเนื้อเรื่องต่อโอเค เดี๋ยวซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นโตพอที่จะไปห้องต่อไปหรือยังโอเคเนี่ยน้องกัมพูมาน่าจะโตถึงขั้นหนึ่งแล้วที่มีอะไรต่อไปแน่ๆนะผม ไม่เอ่ย
綺麗。
น่ารักอ่ะ
入り乱れる落ち葉は木の生命力の表
ใบที่ สีสวยขนาดนี้ทำให้รู้ว่าเติบโตมีแข็งแรงดีนะ
れ。
ปกคลุมผู้ใหญ่มากนะผมก็เลยไม่ได้พูดเรียกว่า ใบมันแบบเบ่งบานได้ไหม
あ、
<laughs> นั่นแหละ
そうだ。
โตใหญ่ในนะผม
ねえねえ、ディーモ、
ใช่แล้วคุณ
行こう。
Deemo ไปกันเถอะค่ะ ไปนี่คือได้แล้วเหรออุ้ย โอเคเจหน้ากากมาแอบมองด้วย ถึง หวง มองแรงนี่คืออะไรแก มีเรื่องหวั่นไหวเจ๊หวั่นไหว กลัวจะแย่งผู้ชายจากเขาไปอะไรอย่างเงี้ย โอเคสุขคือ จะเป็นห้องใหม่ปะหรือไงเหมือนจะปีนแล้วปะ เอาหายไปแล้ว ใบไม้เป็นไงโตดีไหมเนาะเติบโตตามบทเพลงนะผม บทขยี้เฉยเลยอะเจ๊เป็นตัวร้ายเหรอเนี่ยเจ๊ เรารู้ว่าเจ๊ถอดมาหน้ากากแน่ๆเราเห็นหน้าเจ๊สวยแน่ๆเรารับประกันได้ เราว่าโนไปไกลแล้ว ไม่แน่ถอดมาหน้าเหมือนกับอี Deemo เนี่ย โอเครีบเหรออาชีพ unlock ขึ้นมานะผมสุขคือ ก็คือโหเดี๋ยวนะมุมนี้น้องน่ากลัว <laughs> คือโตบังโอเคเนี่ยยังเห็นหน้าต่างอยู่คือต่อให้ถ้าสมมติโตถึงนั้นอุ้ยอ๋อเจ๊อยู่นี่เหรอ เจ๊มาทำไมที่เนี่ยอ่ะเจ๊มาแอบมองอ่ะ
あなたが帰らなければ、
รู้โอเคคำเดิมนะบทเดิมลองดูว่ามีอะไรใหม่ไหมนี่ไง
ディーモもずっとここにいるの？
sheet music มีอันหนึ่งแน่ๆโอเค
何もない。
มันขึ้นแดงมาแล้ว
聞いてみただけ。
โอเคงั้นเรา เนี่ยนู่นนะผมเห็นแล้วหนึ่งอันต้องรีบโดแก โอเค อาจจะมีอะไรใหม่แถวนี้ด้วยผมว่านะผมเดี๋ยวลองดูอู้หูออโรโรบนะครับผมโอ้น่ารักอ่ะ แล้วเขาน่ารักดีนะผมมีน้องลุงหัวกลมที่แบบโอ้โห ฉวยโอกาสลูบหัวน้องนอนให้นอนหนุนตักด้วยแหม <laughs> อิจฉาเราอิจฉานะโอเค8/9โอเคแปลว่าอีกอันหนึ่งเป็น puzzle นะ แล้วเราลองเดินเดินดูว่าแถวนี้มีอะไรที่อาจเกี่ยวข้องหรือเพิ่มเติมขึ้นมาที่ต้นไม้โอเคจะว่าเป็นต้นไม้ดูก่อนนะว่าพูดถึงอะไรบ้างนะตอนนี้
木に触れるとなんだか不思議な気持ちになる。
รู้สึกแปลกๆตอนนี้แตะมันนะเนี่ย แตะเหรอ
よく聞くと
ฟังใกล้ๆแล้ว
木からドキドキと心臓の鼓動のような音が聞こえる気がする。
ได้ยินเสียงจากต้นไม้ด้วยนะเนี่ย หัวใจเต้นหรือเปล่านะหัวใจเต้นที่ต้นไม้อะเนี่ยไว
木に触れるとなんだか不思議な気持ちになる。
้ โอเค เดี๋ยวเราลองเดินเดินดูทั่วๆนะผมว่าแถวนี้มีอะไรเทียบเพิ่มเติมเปลี่ยนไป โอเค พี่แกไปนู่นเหรอ ย้ายห้องใหม่เล่น
もっとたくさん楽譜を集めて
ตรงนี้อาจจะมีอะไรผมมาเพราะว่ามองโอเคเราลองเดินตรงนี้ทีนะผม
deemo に弾いてもらおうっと。
ว่าไงเจ๊ตรงนี้มีอะไรเพิ่มเติมกันเหรอ
ずっとこのままならいいのに。
คง happy ได้กับทุกอย่างเหมือนเดิมนะเนี่ยนี่แปลว่าเรามาที่นี่แล้ว <laughs> เจ๊ไม่ happy เหรอเพราะเรามีเราใช่ไหมเนี่ย
どうして
ทำไม
行くの？
เธออยากออกกันแน่เลยเนี่ย เพราะเราไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันโอเคนี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงปะนอกจากแทนที่ว่างเปล่า ก็ไปใช่ผมว่าผมเดาได้แล้ว หน้ากากใช่ไหมกับเมล็ดพันธุ์นี่ไงคือตำแหน่งห้องเหมือนแผนที่อ่ะเนาะใช่ไหมผมจำได้นี่ไง แปลว่า ไออันห้องรูปเมื่อกี้คือหน้ากากส่วนอันไออันซ้ายนี่คืออะไรวะจุด ฮะไฟนะ เอ๊ะถ้าอันไฟผมก็น่าจะได้แล้วปะ มันคือไฟอ่ะมันมีไฟ8อันไง ถ้าเราปิดหมดลองดูนะ ไม่เคยปิดหมดเลยนะโอเคเพราะมีแต่ puzzle ที่แก้ตรงพื้นไงที่เราเคยแก้ไปแล้ว อาจจะมี puzzle ที่ไม่คาดคิดก็ได้นะเราปิดทุกอย่างหมดนะเองนะผม <laughs> ลองดูซนปิดไปหมด มันมีนี่ด้วยเนี่ยไอ้เล็กเนี่ย1 2บางอย่างด้วยที่ยังไม่รู้นะผม เดี๋ยวเราปิดก่อนนะผมให้ทั่วๆ <laughs> ให้ทั่วถึงกันเฮ้ยอะไร กล่องนี้เดี๋ยวนะกล่องนี้เหรอ กล่องนี้เข้าได้แล้วเหมือนจะไม่มีปะ รอบนี้โอเคงั้นรอบนี้ดูแหละ <laughs> มันเหมือนเจออะไรใหม่ๆเรื่อยๆถ้าเกิดเราโอเคอันนี้เหรอ เรามากดเรื่อยๆก็เจอของใหม่เรื่อยๆโอเค <laughs> ห้องมันแบบอัปเดตเรื่อยๆนั่นเองนะผมอ่ะอันบนออกไปอันนี้ลากมาโอเคเรียบร้อยแล้วอันนี้คืออะไร
これ落書きがこんなにたくさん。
รูปต้นไม้เหรอ รูปมาเยอะจังเลยเนี่ยแก
なんでだろう。こ
เป็นรูปเพิ่มนั่นเองนะผมแค่นี้นะตอนนี้ไม่รู้ทำอะไรได้ตอนนี้นะผมปิดดูก่อนเผื่อมันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นอันสุดท้ายแล้วนะผมโอเคมีอะไรไหมนี่ไง นั่นไง ว่าแล้ว อู้ไปว่าประท้วงปิดทำไมแกเปิดได้หมด <laughs> เปิดได้หมดสิวะอะไรอย่างนี้นะผม ได้แล้วผมเดาถูก เริ่มรู้แล้วว่าแต่ละอันคือกันแน่โอเค ผมตีความออกแล้ว อ๋อ Shining ครับถูกแอดนี่ไง2/10อีกไหมแสงเพิ่มมาอีกอันนึงแล้วว้าว
ディーモと仮面の女の子は
โอ
話したことがない。
ห้องนี้พูดบทเดิมนะโอเค
何かつながってる気がする。
ตอนนี้ก็เหมือนเจอของเดิมโอเคผมดูคร่าวก่อนนะผมว่าเราไม่ได้พลาดอะไรไปนอกจากรหัสไกลตัว ไอหีบไอพวกนี้ที่ยังเปิดไม่ได้ก็โอเค ได้แสงกันนะครับผมงั้นที่เหลือก็หน้ากากแหละต้องตีความหน้ากากห้องขวาได้กันนะผมก็ได้แก้ puzzle นั้นได้โอเค ก่อนอื่นดูก่อนนะนี่ไงเห็นไหมแสงอันสาย ถูกต้องเจ๋ง
明かりを全部消したら
ปิดแสงหมดแล้ว
不思議なことが起こった。
เรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นนั่นเอง เนี่ยหน้ากากชัวร์แล้ว <laughs> เราเดาได้แล้วนะผมโอเคลองไปดูทีนึงนะก่อนที่เล่นเพลงต่อนะผมเห็นหน้ากากทีนึงนะครับผมโอเค ใส่ทีนึงนะครับ
どうしてこんなところに
อ๋อเดี๋ยวนะหรือว่าให้ผมเดาคือเราต้องปิดไฟห้องก่อนปะเออเป็นไปได้นะเพราะว่า มีไฟวันนี้กดนี่ไง ปิดอ๋อ ปิดได้แล้วก็ปิดให้หมดนะโอเคจะได้ว่าตรงนี้จะได้เห็นชัด เข้าใจแล้วก็ว่ามันบอกว่ามันมองไม่ชัดนี่นะผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะ ใส่หน้ากากตอนที่ปิดไฟน่าจะเห็นชัดเจนเพราะมันเป็นคล้ายแบบมองในที่มืดไงแต่ดูซิว่าใช่ไหม นี่ไง
壁の変な落書きは
ชัดเจนนะผมความแปลกๆบนกำแพงนี้ ชัดแต่อ่านไม่ออกดี โอเคนี่ผมไม่รู้วิธีการตีความ puzzle นี้นะผมแต่เราเจอแล้ว ก็อุ้ย เอ้า ไม่ต้องแก้เหรอ ไม่ต้องแก้ครับผม ใช้สมองอยู่ประมาณนาทีหนึ่งแล้วก็ยกเลิกแล้วก็ ผ่านเลย โอเคชั้นหนึ่งครับได้แล้วรู้สึกภูมิใจตัวเองนะผมที่แก้ puzzle คนนี้ได้โดยที่ไม่ต้องดู walkthrough แบบนะแต่แค่ไม่รู้ว่าคือกันในความหมายเมื่อกี้นี้ <laughs> นั่งงงตั้งนานโอเค
どういう意味だろう。
ประโยคที่คือกันแน่นะโอเคก็คือไม่เข้าใจถูกแล้วน้องแค่เปิดแสงตามห้องพอโอเคโอเคโอเค ไม่ get อยู่แล้วนั่นเองก็ว่าไปงั้นเราต้องเล่นดนตรีต่อที่ยังขาดไปหลายเพลงนะผม โอเค Vocal Collection มีเพิ่มอันนึงนะผมอันนี้นะผม Aura Robe นะผมขั้น3ด้วยน่าจะไม่ง่ายนะผม น่าจะไม่ง่ายดูแล้วมั่นใจว่ามันน่าจะยากแน่ๆนะซ้ำ มาดูซิเพลงคืออะไรกันแน่รอบนี้ เหมือนกับเป็นแบบว่าออร่าที่ปกคลุมเวลาคุณนอนแล้วแบบว่าจะปลอดภัย เหมือนเพลงอารมณ์ก่อนนอนมาเนี่ยใช่ไหม ลูกเอ๋ยจงนอน <laughs> เซสบายอะไรอย่างนี้แต่เป็นเพลงกล่อมโลลี่แทนนะผม ชิวๆจังหวะไม่เร็วมากแต่โน้ตมันมาเร็วอยู่ <laughs> เจ๊งไปแล้วโอเคช่างมัน เอาว่าเท่าที่ได้นะครับผมเสพเพลงชิวๆกันไปพร้อมกับ นั่นแหละค่อยๆกด เก็บคะแนน ชิวๆ <laughs> พลาดรัวๆดีโอเคแต่จริงมันดูไม่ยากเท่าไหร่นะเนาะดูง่ายกว่า3อื่นนะผม แต่ไม่แน่มันเพิ่งเริ่มต้นเนาะ โอเคเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็ว เอาแล้วมันเริ่มจังหวะเริ่มมีแล้ว โอเค เพลงปิดอนิเมะแล้วเนี่ยมันเศร้าจัง แบบเวอร์ชันเศร้าเศร้าจริงจังตอนนี้ผมแบบ จบอนิเมะแล้ว ดูต่อต้องดูอาทิตย์หน้าไม่ก็ ไม่มีต่อแล้วอะไร อารมณ์นั้นนะผม จังหวะเยอะอยู่โห ไม่ง่าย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 แต่เพลงยาว <laughs> ยาวเดี๋ยวได้ยาวเหลือเกินโอเค มันค่อยๆเร่งจังหวะกันเลยเดี๋ยวนะ แรกๆก็ดูง่ายหลังๆเริ่มไม่ง่ายแล้วโอเค โอ้โอ้โอ้ มาเริ่มโอเคกลับมาซ้อมเหมือนเดิมแล้ว โอเควาย ดนตรีบำบัดนะครับผมนอนไปก็อย่าลืมฟังเพลงให้หัวใจผ่อนคลายก่อนนอนกลายนอนไม่หลับเพราะฟังเพลงเดียว <laughs> ผมเป็นนะว่านอนเปิดเพลงไม่ได้เพราะว่ามันจะ หูอยู่กับเพลงแล้วก็แบบไม่หลับครับผมต้องเงียบๆในห้อง เอาว่าเอาฟังตอนผ่อนคลายเนี้ยทำงานเครียดๆฟังเปิดฟังได้นะผมนั่นเอง โอเค ก็ ยากตอนแรกๆผมมานะผมช่วงแรกหลังๆผมว่าคอมโบยาวอยู่ รู้สึกที่ถือว่ายากนะผมแต่ก็ไม่ยากมากนั่นเองนะโอเคที่เห็นนะแต้มดีอยู่แต้มโอเคอยู่แต่ผมนะพอใจแล้วนะครับผม มิติใหม่นะครับผมโบโคตรเด่น <laughs> จับมือลุงไว้นะ เราไปด้วยกัน
つながってるのかな。
ไปที่ไหนกันแน่เนี่ย เหมือนล่อไปห้องใต้ดินแล้วไปเราไปทำบางอย่างแปลก
そば。